รุยมี่ Channel นะครับ วันนี้อย่างที่บอกนะครับ จากตอนเช้าเราเดินทางมา ตอนนี้เรามาเที่ยวที่นี่นะครับ เที่ยวแบบมี story ที่นี่ชัยนาทครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงพักสรรพยานะครับรอสอหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ปีนี้จะเป็นปีที่ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของอำเภอสรรพยาแล้วก็โรงพักเก่าที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมที่โรงพัก แล้วก็วิถีชุมชนที่นี่กันนะครับ ว่าเขามีอะไรน่าเที่ยวกันบ้างนะครับ ที่ชัยนาทเมืองเล็กๆ แต่ไม่เล็กในใจครับ ก็อยู่บริเวณโรงพักเก่านะครับ ของอำเภอสรรพยานะครับ ที่นี่ก็ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ก็เป็นอะไรที่มีอารยธรรมย้อนยุค แล้วก็สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเนี่ยก็ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินนะครับ มาเยือนณสถานที่แห่งนี้ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาเยือนโรงพักสรรพยา โรงพักเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับนะครับ เที่ยวไหนดีก็ต้องเที่ยวที่ชัยนาทใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เราก็บอกว่าเที่ยวมี story ต้องเที่ยวที่นี่นะครับชัยนาทเรามาเยือนโรงพักเก่าสรรพยาครับ ตั้งแต่สมัยนะครับ องค์รัชกาลรัชกาลที่ห้าที่นี่เป็นโรงพักที่แบบใช้ไม้ทนทาน แล้วก็ข้างในโล่งโปร่งสบายมากๆอยากจะบอกว่าที่นี่เขาก็ถือเคล็ดนะ บางคนเขาบอกว่าดวงไม่ดีเนี่ยเขาก็จะนิยมขึ้นโรงพักก็มาขึ้นที่นี่ แล้วก็มาเซ็นสมุดเยี่ยมที่โต๊ะสิบเวรนะฮะเซ็นแต่เรื่องดีๆก็บอกว่าขอแจ้งความว่าขอให้ตัวเรามีชีวิตที่ดีขึ้น เจอแต่มีความความมีความสุขเรื่องราวขอให้หมดไป ที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณควรจะมาเยือนชนะที่นี่ลมเย็นโกรกสบายมากนะฮะแต่ที่นี่ไม่มีตำรวจนะฮะมาเยี่ยมชมกันที่โรงพักเก่าสรรพยานะครับ จังหวัดชัยนาทครับก็ของที่ระลึกของอำเภอสรรพยานะครับ ก็จะมีปิ่นโตน่ารักมากเลยปิ่นโตย้อนยุคนะฮะแล้วก็เป็นหม้อหม้อแบบโบราณอ่ะที่เขาไว้ใช้ใส่แกงไปวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเวลาคนไปทำงานสมัยก่อนก็จะหิ้วเป็นหม้อเล็กๆอย่างเงี้ยมีชามกะละมังมีปิ่นโตสมัยโบราณนะฮะแล้วก็จะมีขวดโหลนะฮะแล้วก็จะมีเสื้อสาบยานะป้าขอดูเสื้อสาบยาสีชมพูหน่อยค่ะนี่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 ขนม นี่สีชมพูเหมาะสำหรับคนวันอังคารสีชมพูอย่างเราเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ที่ชัยนาทเมืองเล็กๆแต่ไม่เล็กในใจนะครับ ที่เรามาโรงพักเก่าสัพยาแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถนน street art นะครับของอำเภอสัพยานะครับ ก็จะเป็นย้อนยุควิถีโบราณที่เราอยู่บ้านสมัยก่อนก็จะมีร้านโชห่วยขายของอะไรเยอะแยะมากมายอันนี้เป็นร้านโชห่วยแบบโบราณมากเลยนึกถึงตอนเราเด็กๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของอำเภอสัพยาที่ ลือชื่อที่อาจารย์มี่เคยลงใน YouTube ไปแล้วนั่นก็คือขนมเปี๊ยะหน้างากุยหลีนะคะก็สามารถมาซื้อที่ร้านจุ้งหวดเฮงนะจุ้งหวดเฮงเนี่ยจุ้งอ่ะมันก็แปลว่าเรือใช่ไหมฮะจุ้งแปลว่าเรือหวดแปลว่าร่ำรวยเฮงก็คือดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาซื้อร้านนี้เนี่ยคุณจะได้ความร่ำรวยกลับเป็นกอบเป็นกำกลับบ้านแน่นอนนะคะรับรองค่ะมาซื้อร้านนี้เอาไปไหว้เหล่าเอียเนี่ยรับรองจะดีแน่นอนเดี๋ยวเราเดินกันต่อไปว่าเราจะไป street art ที่ไหนกันต่อนะครับหลังจากที่เราเดินมาจากถนน street art ของสัพยาแล้วนะครับนี่เราเข้ามาในบริเวณวัดสัพยานะครับตรงนี้เป็นเบื้องหน้าของวิหารนะครับนะครับจะเป็นพระพุทธฉายนะครับศิลปะก็เรียกว่าเป็นวิถีชาวบ้านที่รักษาอย่างลงตัวมากๆแล้วภายในวิหารหลังองค์พระพุทธฉายเนี่ย จะเป็น พระพุทธเจ้าปาง ที่นอนเหมือนปรินิพพานนอนหงายนะครับแล้วโผล่เท้าออกมาเหมือนวิหารพุทธเจ้าเข้านิพพานที่วัดพระศรีรัตนมหาราชเอ่อวัฒนมหาธาตุนะครับขออภัยนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงแต่เบื้องต้นเราจะมาขอพรจาก องค์พระพุทธฉายที่นี่เพื่อให้ชีวิตเราได้มีความเฉิดฉายหนุนเนื่องเฟื่องฟูและมีความสำเร็จกลับไปครับ ครับที่นี่ก็เป็นสถานที่สักการะศักดิ์สิทธิ์ในวัด สัพยานะครับอำเภอสัพยานะครับที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งเรียกว่าต้องหนึ่งเดียวในภาคกลางนะครับนั่นคือเป็นพุทธเจ้านะครับปางที่เป็นที่ว่าพระอัครสาวกกราบพระบรมศพเป็นหนึ่งเดียวในภาคกลางแต่จะเหมือนที่ วิหารพระพุทธเจ้าเข้านิพพานที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับภายในก็จะเป็นองค์พระบรมศพนะครับเป็นรูปจำลองขององค์พระเจ้าเข้าปรินิพพานนะครับแล้วก็มีพระอัครสาวกนะครับ นั่งเฝ้านะครับขอพรท่าน เป็นกุศโลบายของคนโบราณให้ เราได้เจริญมรณานุสตินะครับเป็นของดีอำเภอสัพยาที่เขาเชื่อว่าถ้าใครได้มากราบไหว้เนี่ยความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือสิ่งที่เป็นอวมงคลทั้งหลายจะหมดไปจากชีวิตตัวเรานะครับและเขาเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเป็น มีเขาเรียกว่าพลังทางใจทำให้เรานะครับ ได้เดินต่อไปนะครับแล้วก็ทำให้เรามีพลังในการดำเนินชีวิตต่อไปเพราะว่าความตายเนี่ยมันจะมีอยู่กับคนทุกคนเป็นสิ่งที่เขาไว้ให้เราเจริญมรณานุสตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปในวัดสัพยาว่ามีอะไรอีก นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับหลังจากที่เรานมัสการนะครับองค์พระพุทธเจ้านะครับปางกราบพระบรมศพเรียบร้อยแล้วเนี่ย ที่นี่นะครับก็จะเป็นด้านหลังวิหารนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อนะครับที่ทรงปางยืนนะครับบางคนเขาก็บอกว่าเป็นปางที่สำหรับให้ ให้ในสิ่งที่ดีงามแล้วก็ให้ในสิ่งที่มีความสำเร็จกลับไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลามาที่วิหารหลังนี้เนี่ยเราจะต้องไหว้ด้านหน้าด้านในแล้วก็ด้านหลังแล้วคุณจะรู้ว่า ความสำเร็จแล้วก็การที่ไหว้พระครบไตรรัตน์สามประการเนี่ยมันมีอยู่ที่นี่ครบจริงๆครับที่วัดสัพยาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทครับ เราก็อยู่ที่จังหวัดชัยนาทเราบอกแล้วว่าทริปนี้เรามาเที่ยวกันแบบยาวๆนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่กาแฟกลางทุ่งร้านเฟรนคาเฟ่นะครับคืออยากจะบอกว่าที่นี่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดชัยนาทนะครับในเรื่องกาแฟ แต่วันนี้พอดีอาจารย์เอมี่ของงดกาแฟนะก็กินน้ำสุขภาพเป็นน้ำมะนาวที่นี่มีน้ำโซดามีน้ำผลไม้ด้วยแล้วก็จะมีขนมหวานแล้วก็อาหารว่างที่นี่ที่เขาขึ้นชื่อคือผัดไทยถาดเออไม่ใช่ผัดไทยถาดขออภัย กระเพราถาดนะครับแล้วก็มีเค้กที่นี่อร่อยมากนะฮะช่วงนี้ต้องงดของหวานหน่อยนึงนะครับเพราะว่าทานมาเยอะมากแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาจะมีบรรยากาศชายทุ่งนามีแปลงนาสาธิตปลูกข้าวแบบชัยนาทนะฮะแล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆน่ารักน่ารักแล้วก็บรรยากาศชายทุ่งที่นี่สวยงามมากคือถ้าใครเนี่ย ได้มาจังหวัดชัยนาทต้องห้ามพลาดนะคะร้านเฟรนคาเฟ่เนี่ยอยากจะบอกว่ามีบริการทั้งอาหารเครื่องดื่มของหวานนะคะแล้วก็มีบรรยากาศถ่ายรูปแล้วก็มีกระไดที่คนก็ชอบขึ้นกระไดสีขาวแล้วก็ถ่ายรูปบนกลางอากาศอ่ะที่นี่มีค่ะ เขาบอกต้องลองมานะคะเฟรนคาเฟ่กาแฟกลางทุ่งนะคะเที่ยวแบบมี story ที่ชัยนาทเมืองเล็กๆแต่ไม่เล็กในใจ หลังจากที่เราไปจิบกาแฟของว่างที่ร้านเฟรนแล้วเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงเย็นก่อนที่เราจะไปทานข้าวเราก็จะไปทำกิจกรรมอื่นมาแวะช้อปปิ้งของดีเมืองชัยนาทเนี่ย ก็คือ เอ่อปลา ปลาสังกวาสเป็น signature ของจังหวัดชัยนาทนะครับ ปลาสลิดที่นี่เลิศมากเลยอ่ะ ไม่ได้เชียร์ไม่ได้อวยแม่ค้านะ ดูดิมันแผลบเลย สองร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ โลนึง ที่อื่นเนี่ยโลละสามร้อยขึ้นนะคะขอบอก นะคะ ที่นี่เนี่ยถูกแล้วก็ราคาไม่แพง คิดว่าช่วยแม่ค้านะคะ แล้วก็มาซื้อถึงแหล่งเลย ตรงตรงต้นแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ไปกรุงเทพเนี่ยสามร้อยอัพขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเรามาซื้อถึงแหล่งเนี่ยจะได้ปลาสดๆ เพราะฉะนั้นคุณมาได้เลยเนี่ยดูปลาช่อนดิ เนื้อแบบว่าแดงแบบนี้เลยนะ แล้วก็ ที่นี่แปลกนะ คือทำแล้วจะไม่คาว อันนี้ปลาอะไรครับป้า
จ้าปลาหมูค่ะ
ปลาหมู
ปลาหมูอันนี้ละกล้วยอาเก๊ใส่ถุง
นี่ปลาหมู น่ากินมาก คืออยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเรื่องปลาเนี่ยที่หนึ่งนะคะ ใครมาชัยนาทถ้าพลาดในการกินปลาถือว่ามาเมืองชัยนาท นะคะ เที่ยวแบบมีสตอรี่ต้องที่นี่ชัยนาทเมืองเล็กแต่ไม่เล็กในใจนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็เที่ยวแบบมีนะครับสตอรี่ที่ชัยนาทเรามาอยู่ที่ริมเขื่อนเจ้าพระยานะครับ แสงอาทิตย์อัสดงตรงนี้เนี่ยเป็นเขื่อนทดน้ำแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า ตรงนี้เนี่ย เรียกว่าเป็นหัวเมืองภาคกลางเลยที่รองรับน้ำนะคะ ต้นน้ำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครมาเมืองชัยนาทอย่าลืมมายามเย็นแล้วคุณจะไม่พลาดนะคะว่าบรรยากาศเนี่ยตรงริมน้ำเนี่ยเป็นยังไงถ่ายรูปสวยมาก อย่าลืมมานะครับ สุขดีๆสุขแบบนี้ที่ชัยนาทนะครับ ริมเขื่อนเจ้าพระยาครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงมื้อเย็นนะครับ ของเรียกว่าที่เมืองชัยนาทก็เราอยู่ที่ร้านสำหรับกับข้าวนะครับ ในเที่ยวทริปนี้มันต้องมีสตอรี่แน่นอน อยู่กับสายน้ำเจ้าพระยา แล้วก็มีทอดมันปลาที่คนเขาเรียกว่าปลาเห็ดนะครับของเมืองชัยนาท แล้วก็แกงส้มไข่ชะอม คือแบบว่าที่นี่กุ้งแน่นมาก คืออยากจะบอกว่า มาเมืองชัยนาทเนี่ยถ้าพลาดของพวกนี้เนี่ย คุณจะมาไม่ถึงแล้วเดี๋ยวก็จะมีปลา มีอะไรมาเต็มที่เลย ก็อยากจะบอกว่าเมืองชัยนาทเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเรื่องกับข้าว และราคาก็ไม่แพง อยากให้ทุกๆท่านได้ลองมาชัยนาทแล้วคุณจะรู้ว่าชัยนาทไม่ใช่เมืองเล็กๆ แล้วก็ไม่เล็กในใจแน่นอนครับ วันนี้เราก็มาพักผ่อนแบบบ้านๆนะฮะเหมือนเรามานอนอยู่ในบ้านเลยอ่ะ ก็จะเป็นบ้านน้องกันโฮมสเตย์นะครับ ก็เป็นที่พักที่จังหวัดชัยนาทที่ทางจังหวัดได้รับรองให้กับเรานะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า ห้องก็พักอากาศวันนี้หนาวมากทั้งข้างนอกข้างในคืออยากจะบอกว่า นอนบ้านไม้เนี่ยมันจะทำให้ธาตุของตัวเราเนี่ยดีขึ้นด้วยนะ ตามหลักความเชื่อของคนจีนเพราะว่าตัวคนเราในคนจีนเนี่ยเขาเชื่อว่าคนเราเนี่ยคือธาตุไม้การที่เราได้มานอนในห้องธาตุไม้เนี่ยมันจะเสริมเรื่องพลังชีวิตให้กับตัวเรานะครับอยากจะบอกว่าชัยนาทนะครับเที่ยวแบบมี story เนี่ยมันมี story มาตั้งแต่เช้าจนถึงวันนี้เลยเนี่ยคืออยากจะบอกว่า story ของชัยนาทเนี่ยยังไม่จบเท่านี้เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปคืนนี้นอนฝันดีนะครับ ครับก็กูรูเอมมี่ Channel นะครับเช้านี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านน้องกันโฮมสเตย์เมื่อคืนเข้ามาแล้วมืดตื้อๆเลยไม่สามารถมองเห็นอะไรได้นะคะ It's a homestay นะคะคือทุกอย่างก็จะต้องเป็นแบบวิถีชนบทนะคะก็คือแบบว่าไฟมันก็อาจจะช่วยได้บ้างแต่ว่าด้วยความที่เป็นธรรมชาติมันก็อาจจะทำให้เรามองไม่เห็นในสิ่งรอบข้างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อการนอนในวิถีโฮมสเตย์เนี่ยมันจะช่วยบำบัดเราในเรื่องสุขภาพแล้วก็จิตใจทำให้เรารู้สึกว่าความสงบน่ะมันเป็นยังไงนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือมันก็ไม่ใช่ว่าลำบากจนเกินไปนักคือก็มีที่นอนแอร์นะคะห้องน้ำนะคะทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมบริบูรณ์แล้วก็ที่พักก็สะอาดนะคะที่แบบมี story ที่ชัยนาทเนี่ยคือมันต้องมี story อะเมื่อวานเนี่ยเราก็คือเราไป ทำแต่ผ้าบาติกไปโรงพักเก่านะคะ ไปกินอาหารอะไรมาเยอะแยะไปไหว้พระนะคะแล้วก็ท้ายที่สุดมาเราก็มานอนหลับพักผ่อนนะคะที่นอนสีชมพูหวานหวานเมื่อคืนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสุขดีๆสุขแบบนี้ที่ชัยนาทนะคะที่บ้านน้องกันโฮมสเตย์นะคะเที่ยวแบบมี story ที่ชัยนาทนะครับ ครับเที่ยวแบบมี story ที่ชัยนาทนะครับเช้านี้นะครับ หลังจากที่เราทานอาหารเช้าแล้วนะครับ เราก็มาที่วัดเขาพลองนะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนเอ่อด้านล่างนะครับ มานมัสการหลวงพ่อใหญ่นะครับแล้วก็บันไดทางก็จะมีพญานาคนะครับ คนก็จะนิยมมากราบขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับแล้วก็ตรงนี้ตอนนี้ทางวัดก็ได้เริ่มบูรณะนะครับสถานที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งสักการะสำคัญของจังหวัดชัยนาทที่เมื่อคุณมาเยือนจังหวัดชัยนาทคุณจะต้องมานะครับ ชัยนาทแบบมี story นะครับหลังจากที่เมื่อกี้นี้เนี่ยเราอยู่ข้างล่างที่เป็นองค์หลวงพ่อใหญ่ แล้วก็ตัดขึ้นมานะครับก็จะมาอยู่บริเวณด้านบนหลวงพ่อใหญ่นะครับตอนนี้เรามาอยู่บนยอดสุดของเมืองชัยนาทมุมนี้สามร้อยหกสิบองศาจะเห็นหมดเขาเรียกว่าเมืองลมหายใจพระแม่โพธิ์ศพเพราะว่าจะได้รับบรรยากาศรอบชายทุ่งนาสามร้อยหกสิบองศาทั่วจังหวัดชัยนาทเลย ด้านหลังของอาจารย์เอมี่นี่ก็คือหลวงพ่อโกวัดเขาสาริกานะครับ คนชัยนาทก็มีความเชื่อว่าสมัยโบราณหลวงพ่อกบเนี่ย ท่านมาบำเพ็ญศีลนะครับแล้วก็ท่านมาอยู่ที่บนนี้นะครับแล้วก็จะมีรูปปั้นหลวงพ่อ ชื้นแล้วก็หลวงพ่ออุปสีนะครับ คืออยากจะบอกว่าหลวงพ่ออุปสีเนี่ยมีบุญสัมพันธ์กับหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา บางคนก็บอกว่า เป็นชาติกลับมาเกิดของหลวงพ่อกบ หลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาเป็น พระอริยสงฆ์ที่เล่นแร่แปรธาตุสามารถเดินเหินเหาะ อากาศหายตัวได้เสกใบไม้กลายเป็นเงินเสกก้อนหินกลายเป็นเพชรพลอยทองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ท่านสามารถแบบว่าเหมือนว้าร์ปอะหายตัวบิณฑบาตจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากนะครับแล้วก็หลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาเนี่ยส่วนมากคนเขาก็จะมาขอพรในเรื่องเงินทองโชคลาภ แล้วก็หน้าที่การงานอย่างที่ตัวเองปรารถนาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครมาเมืองชัยนาทอย่าลืมนะครับถ้ามีโอกาสขับรถเข้ามาบนยอดด้านบนสุดของวัดเขาพลองคุณมานมัสการนะครับโบสถ์ วิหารเนี่ยจะอยู่หลัง องค์พระเจดีย์นะครับแล้วก็มานมัสการหลวงพ่อกบแล้วคุณจะรู้ว่าชัยนาทยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่จริงครับ ก็ในนะครับเที่ยวชัยนาทแบบมีสตอรี่เนี่ยอาจารย์เอมี่ก็ขอบอกว่าจัดพิเศษให้นะคะก็เราก็ต้องมาแวะที่นะคะร้านเนรมิตคาเฟ่ซึ่งเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ของจังหวัดชัยนาท ที่สำคัญเนี่ยของอร่อยอยู่ที่นี่นะคะ ร้านเนรมิตคาเฟ่เป็นร้านที่เรียกว่าสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ นะคะมีเครื่องดื่มที่โอเคอร่อยอาหารไทยอาหารตะวันตกเนี่ยเลิศนะคะไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าหรือสปาเกตตี้นะคะโดยว่าพระช็อปเนี่ยใช้ของดี เทียบเท่าโรงแรมสี่ดาวครึ่งเกือบห้าดาวเพราะว่าเนื้ออาจารย์มี่ลองมาชิมแล้วที่นี่น้ำเกรวี่อร่อยมากนะคะแล้วก็ ตัวเส้นสปาเกตตี้คาโบนาร่าตัวนี้เนี่ยคือเขาไม่ได้ว่าใช้นมสดแบบว่ากระป๋องธรรมดารั่วๆนะคะคือใช้ของดีทำนะคะแล้วก็อร่อยมากอันนี้เรากินแล้วเรารู้นะแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าใครเป็นคนที่ชื่นชอบในอาหารตะวันตกดื่มด่ำในอาหารตะวันตกรสชาติเนี่ยที่นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเมื่อคุณมาเที่ยวต่างจังหวัดหรือมาจังหวัดชัยนาทนะฮะก็อยู่ที่อำเภออุปทับตำบลอุตภเปาแล้วก็อยากจะบอกว่า มันฟินอะแล้วก็ข้าวผัดนะคะอันนี้ ข้าวผัดที่นี่เนี่ยเขาจะมี ใช้ผักที่ซื้อจากชาวบ้านก็ได้อุดหนุนวิถีชุมชนด้วยนะคะมีผลไม้แต่งสวยงามเพราะว่าเชฟที่นี่เนี่ยก็ได้รับว่าเป็นเชฟระดับโรงแรมหลายดาวมากนะคะก็มาทำที่นี่เพราะฉะนั้นคุณภาพอาหารไม่ต้องพูดถึง ถ้าคุณใส่ใจในการกินอาหารเนี่ยคุณจะรู้ว่าทุกอย่างที่ทานเนี่ยมันมีประโยชน์แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าที่ไหนอยากจะให้เรารีวิวหรือทำร้านอาหารเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้กูรูมี่ Channel นะฮะเราก็ยินดีไปให้นะฮะ ขอให้ทุกท่านก็ดื่มด่ำกับความสุขนะฮะใน เรียกว่าเที่ยวแบบมีสตอรี่ที่ชัยนาทอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะฮะ แล้วคุณจะไม่พลาดการติดตามจากเรากูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับ